แคร์คอร์เนอร์ ร่วมห่วงใยโดย โรงพยาบาลสมิติเวช
นิ่วในถุงน้ำดี ภัยเงียบที่อาจจะซ่อนอยู่ในตัวคุณ
วันนี้หนุ่ยพาคุณผู้ชมมาที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะคะ เพื่อมาพูดคุยกับนายแพทย์ชิงเยี่ยมปัญจปิยกุลค่ะ คุณหมอเป็นศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมทั่วไป และการผ่าตัดด้วยกล้องผ่านแผลเล็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
สวัสดีครับ
อันตรายที่จะตามมาจากการเป็นนิ่วในถุงน้ำดีคืออะไรคะคุณหมอ
เบื้องต้นอาจจะทำให้มีการท้องอืดท้องเฟ้อธรรมดา ต่อมาอาจจะมีการทำให้จุกเสียดแน่นท้องได้เป็นบางครั้ง หรือถ้าเกิดนิ่วไปอุดที่ปากถุงน้ำดี
ค่ะ
อุดตันเลยก็ทำให้เกิดถุงน้ำดีบวมอักเสบอันนั้นก็จะทำให้รู้สึก
อ๋อ
ปวดท้องปวดเจ็บ แล้วก็มีการคลื่นไส้เจียนไม่สบายจนกระทั่งรู้สึกว่าต้องไปโรงพยาบาล
อ๋ออันนี้จะอยู่ในภาวะที่ทนได้ไหมคะหรือว่าจะเจ็บปวดมาก
ขนาดว่ามีการอักเสบที่ถุงน้ำดีแล้วเนี่ยก็จะมีการ ปวดค่อนข้างมากจนกระทั่งไม่สามารถปฏิบัติงาน
อ๋อคือทนไม่ได้
ได้ตามปกติทนไม่ได้แล้วครับ
ใช่ไหมคะมีอันตรายไหนที่มากกว่านี้ไหมคะ
นิ่วเนี่ยอาจจะหลุดไปในท่อน้ำดีใหญ่ทำให้เกิดมีการอุดตัน
อืม
ทำให้เกิดมีภาวะของดีซ่านตัวเหลืองตาเหลือง แล้วก็ทำให้มีระบบท่อน้ำดีอักเสบ
ค่ะ
มีไข้สูงหนาวสั่น นอกจากนี้นิ่วอาจจะหลุดไปใน อุดที่ปลายท่อน้ำดีใหญ่แล้วก็พลอยทำให้ ปากทางของตับอ่อน ที่ระบายน้ำย่อยเนี่ยอุดตันไปด้วย
อืม
ก็น้ำย่อยก็จะย่อยตับอ่อนเองก็ทำให้เกิดมีตับอ่อนอักเสบทำให้ปวด <coughs> ท้องรุนแรง
โอ
แล้วก็ทำให้อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้
้ แล้วจะกลายไปเป็นมะเร็งได้ไหมคะ
นิ่วในถุงน้ำดีไม่ มีหลักฐานทางการแพทย์ในปัจจุบันว่าเป็นเหตุทำนำไปสู่การเป็นมะเร็ง
อ๋อค่ะ
แต่เราพบว่ามะเร็งของ ถุงน้ำดี มักจะมีนิ่วอยู่ด้วยเสมอ
นิ่วในถุงน้ำดีมักจะเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
สาเหตุสำคัญก็คือธรรมชาติแล้วเนี่ยถุงน้ำดีเนี่ยจะ ดูดซึมเอาน้ำออกจากถุงน้ำดีไป
ค่ะ
จำนวนมากทำให้น้ำดีในถุงน้ำดีเนี่ยเกิดภาวะที่เข้มข้นมากก็พร้อมที่จะตกตะกอน
อืม
ในน้ำดีเองจะต้องมีสารประกอบสำคัญ3อย่างเนี่ยที่ต้องอยู่ในสัดส่วนพอดีกัน ถ้าผิดสัดส่วนไปนิดเดียวก็ตกตะกอนได้
3ส่วนนี้เราควบคุมได้ไหมคะ
ควบคุมไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้ด้วย
ครับ ครับ
นั่นคือการเกิดนิ่วในถุงน้ำดี
ครับ
มีปัจจัยอะไรที่ไปกระตุ้นให้เกิดเร็วหรือว่าเกิดมากไหมคะ
เรื่องของอายุวัยเราพบว่าในคน นิ่วในถุงน้ำดีมักจะเกิดขึ้นในคนที่อายุเกิน40 ปีขึ้นไป
อ๋อ
พบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย และอาจจะพบในคนที่ อ้วน ทานอาหารที่มีไขมันมากคอเลสเตอรอลสูงครับ
อ๋อค่ะลักษณะของนิ่วจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะเริ่มสะสมจากตะกอนขนาดเล็กๆนะครับ แล้วก็พอกขึ้นมาเป็นเม็ดใหญ่ อาจจะเป็นรูปเป็นลักษณะของเป็นเม็ดกรวดเม็ดทราย
อืม
หรือจะมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นลักษณะของ คล้ายๆเม็ดลูกเต๋า หรือบางคนอาจจะเม็ดเดียวเม็ดเดียว เป็นเม็ดใหญ่ อย่างเช่น ขนาดเท่า ไข่นกกระทา
โอ้โฮใหญ่มากนะคะ
ครับ ครับ
เมื่อเกิดอาการเนี่ยคนที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีจะรู้สึกยังไงคะ
ในระยะเริ่มต้นมักจะไม่ค่อยแสดงอาการสักพักหนึ่งนะจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงของผนังถุงน้ำดี ผนังถุงน้ำดีหนาตัวขึ้นจากการระคายเคืองที่เป็นมานานสะสมนาน
ค่ะ
ถุงน้ำดีอาจจะทำหน้าที่ได้ไม่เหมือนปกติ ก็จะเริ่มมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ โดยเฉพาะทานอาหารมันจะทำให้อืดท้องเหมือนอาหารไม่ย่อย ต่อมาบางครั้งนิ่วอาจจะไปอุดที่ตรงปากถุงน้ำดี ถ้าการอุดของปากถุงน้ำดีนั้น อุดแน่นจนต้องไม่คลาย ก็จะทำให้เกิดถุงน้ำดีบวมอักเสบ
โอ
ก็กด้เจ็บครับ
นิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยจะเกิดกับใครก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้
ผู้ชายจะเป็นน้อยกว่าผู้หญิงในตามสถิติครับ
ค่ะคุณผู้ชมอยากจะทราบว่าตัวเองมีนิ่วไหมสามารถจะใช้วิธีไหนในการตรวจคะ
สมัยนี้ก็สามารถตรวจพบได้ง่ายโดยการใช้เครื่องอัลตราซาวด์ซึ่งก็สามารถที่จะตรวจได้ตามโรงพยาบาลทั่วไป
อ๋อค่ะ
ในการตรวจสุขภาพประจำปี
ทีนี้มาถึงเรื่องของการรักษาล่ะคะเดี๋ยวนี้อย่างคุณหมอเองเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการผ่าตัดด้วยกล้องผ่านแผลเล็กๆเนี่ยนะคะการรักษาแบบนี้นำมาใช้กับการรักษา
ครับ ครับ ครับ
นิ่วในถุงน้ำดีได้ไหมคะ
ก็อย่างที่เราทราบว่านิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยอาจจะทำให้เกิดมีอาการแทรกซ้อนได้หลายอย่างและบางครั้งรุนแรง
ค่ะ
สมัยนี้เรามีเครื่องมือที่การรักษาได้ดีขึ้นเราก็มักจะแนะนำว่าถ้าเมื่อพบนิ่วเนี่ย แล้วเริ่มมีอาการแล้วก็ควรจะดำเนินการรักษาด้วยการผ่าตัดด้วยกล้องผ่านแผลเจาะเล็กๆเราก็สามารถจะตัดเอาถุงน้ำดีและนิ่วออกพร้อมกันอันนี้เป็นมาตรฐานทั่วโลกเราจะ
ค่ะ ค่ะ
ตัดทั้งถุงน้ำดีและนิ่วออกพร้อมกันเพื่อที่จะไม่ให้มีนิ่วเกิดขึ้นใหม่
อ๋อ เมื่อไม่มีถุงน้ำดี
ครับ
จะต้องดูแลตัวเองยังไงคะ
จริงๆแล้วถุงน้ำดีเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่สำคัญไม่ได้สร้างน้ำดีเองไม่ได้สร้างน้ำย่อยเราสามารถที่จะตัดออกได้โดยที่ไม่กระทบต่อการย่อยอาหารเหมือนกับการผ่าตัดไส้ติ่ง
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับ ก็หลังผ่าตัดก็ ปฏิบัติตัวใช้ชีวิตตามปกติได้รับทานอาหารเหมือนปกติได้ครับ
ของมันหรือว่ากะทิอะไรยังทานได้
ก็ยังทานได้ครับเพียงแต่ระวังว่าไม่ควรจะทานมากเกินไป
อืมค่ะแผลเล็กนิดเดียวใช่ไหมคะ
ครับ ครับจะเป็นแผลเจาะเล็กๆบริเวณชายโครงประมาณ ครึ่งเซน
ครึ่งเซนเล็กมากนะคะ
ครับแล้วก็มีแผลสำหรับกล้องที่เหนือสะดือประมาณ1เซน
แค่นั้นเองนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ ครับ
และการมีสุขภาพดีรู้เท่าทันโรคไม่ได้ไกลหรือว่าไม่ได้ยากเย็นเลยนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมติดตามในช่วงของ Care Corner ในรายการ Love and Care เรานี่แหละค่ะ ทุกวันพฤหัส 9:30 นนะคะ หรือก็จะมีเรื่องราวในการดูแลสุขภาพมาฝากคุณผู้ชม วันนี้เป็นอีกหนึ่งความรู้นะคะ ที่ต้องขอบคุณนายแพทย์ชิงเยี่ยม ปัญจปิยกุลนะคะ ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมทั่วไป และการผ่าตัดด้วยกล้องผ่านแผลเล็กๆค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณหมอคะ และเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงหน้า Good Care ค่ะ
Love and Care ด้วยรักและห่วงใย